สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมสุรศักดิ์มากทวีนะครับลิตเติ้ลโจ อยู่หน้าสนามที่เหมือนกับยานอวกาศเลยนะครับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กสเตเดียมครับ เข้าสู่ช่วง Siamsport Live from Russia นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆนะครับ กดแชร์กันเยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะครับ เยอะๆครับ รายการนี้นะครับก็มีเป็นประจำนะครับทุกวันที่มีเกมนี่พบกับพวกเรานะครับ ทีมงานจากสยามกีฬาที่มาประจำอยู่ที่รัสเซียนะครับ มีทั้งผมนะครับ มีทั้ง เจ๊หมวยมาเฟรี่นะครับ หัวหน้าคณะคุณไก่ป่า แล้วก็เสือเตี้ยนะครับ ทั้งนี้จะขาด ใครไปไม่ได้นะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ NESCAFE Blend and Brew นะครับ กาแฟของคอบอล หอมอร่อยเกินห้ามใจครับนี่ครับพกติดตัวตลอดนะครับ นี่ครับ ก็เมื่อคืนนี้ดูบอลอาร์เจนตินานะครับก็โอ้โหลุ้นกันจนดึกเลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้แฟนบอลเมืองไทยเนี่ยรวมทั้งผมเนี่ยอาจจะผิดหวัง เล็กน้อยนะครับ ก็นอนกันดึกครับ แล้วก็เช้า ตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ได้ NESCAFE Blend and Brew นี่แหละครับ กาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจเนี่ยนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นให้ fresh ขึ้นครับ ดูสภาพสนามครับตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็น สนามใหม่เลยนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสนามแห่งนี้เนี่ยออกแบบโดยสถาปนิก ชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าคิโชคุโรซาวะนะครับ ใช้เงินลงทุนไป 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าเคสตอฟสกี้สเตเดียมนะครับ จะเห็นว่าแถวนี้ มันอะไรค่อนข้างใหม่หมดเลยนะครับ มองไปเห็นสะพานนะครับ แล้วก็จะเห็นแฟนบอลเดินมาไกลๆนะครับส่วนใหญ่ใส่สีเหลืองนะครับ แฟนบอลแซมบ้าแฟนบอลบราซิลนั้นจะมากหน่อย ทิศทางที่เดินมานั้นเดินมาจากสถานีเมโทรสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ซึ่ง อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เปิดใช้นี่เรียกว่าใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับเปิดใช้เมื่อเดือนที่แล้วนี้เองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ แฟนบอล รอบๆกันนะครับลองเดินไป นี่ครับ ทางนี้กัน บรรยากาศนั้น รอบๆสนามที่จุได้ 67,000 คนเนี่ยนะครับ ก็มีมุมที่เหมือนกับว่าให้แฟนบอลเหมือนนั่งพักผ่อนกันด้วยนะฮะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าสนามนี้ ที่เรารู้กันในช่วงบอลโลกว่าเซนต์ปีเตอร์ เบิร์กสเตเดียมเนี่ยนะครับ ซึ่งเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทีมดังของเมืองนี้แล้วก็ทีมที่ ท่านวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเชียร์อยู่เนี่ยนะครับก็มาใช้สนามนี้แล้วนั้นเนี่ยนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่าเคสตอฟสกี้ก็เพราะว่าจุดที่ตั้งเนี่ยอยู่บนเกาะในชื่อนี้นะครับ เคสตอฟสกี้นะครับ เมื่อวานนี้ผม มาถึงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนี่ตอน สายๆครับนั่งรถไฟมาจากมอสโกเนี่ย8ชั่วโมงกว่านะครับเป็นรถไฟฟรีแล้วก็เป็นรถไฟตู้นอนนะครับซึ่งทางฟีฟ่ากับทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยต้องขอชมเลยนะครับอำนวยความสะดวกแฟนบอลดีมากแล้วก็นอนมาแม้จะดูว่า ช่วงเวลานั้นอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผมหลับสบายครับนอนสบายเลยในห้องนี่ได้เพื่อนใหม่มาอีก2คนด้วยกันในห้องนะครับ นอนกันได้เนี่ยทั้งหมด4คนแต่ว่าอาจจะ ตกสำรวจไปคนหนึ่งก็เลยเหลือทั้งหมด3คนเท่านั้นแฟนบอล จิ๋วน่ารักนะครับ ครั้งนี้นี่เรียกว่าเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะครับเกี่ยวกับ ประเทศรัสเซียนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับประเทศยุโรปตะวันตกซะเยอะนะครับ จนมองภาพยุโรปตะวันออกเนี่ย อาจจะว่าล้าหลังไปบ้างไอ้นู่นไปนี่บ้างคนบึ้งตึงหรือเปล่าแต่มาคราวนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนมุมมองไปได้เยอะนะครับ รู้สึกว่า แฟนบอล ไม่ใช่เดี๋ยวต้องบอกว่าผู้คนรัสเซียนะครับ ไปทางไหนเนี่ยเขาพร้อมที่ให้ความช่วยเหลือนะครับเขาน่ารักมาก
This is we have prepared games for you. More importantly, from each of the activities,
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับแฟนบอลบราซิล Can you speak English? <laughs> Yeah. Okay. แหมอาจจะ ถามภาษาอังกฤษเขานิดนึงนะครับชวนคุยนิดนึงนะฮะ แหมรีบออกตัวเลยไม่อยากคุยด้วยลองดูนะครับน่ารักสีสัน มาดูบรรยากาศทางนี้กันครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่แฟนบอลผ่าน security check นะครับ ซึ่งค่อนข้างหนักหนาเลยนะครับ เข้มข้นเลยนะครับ แม้กระทั่งนักข่าวเนี่ยที่นี่เขาตรวจเข้มกันจริงๆนะครับ เอามือถือมานะครับ ก็ต้องเปิดให้ดูด้วยนะครับ กระเป๋านี่เรียกว่าไม่ใช่ดูไปอย่างนั้นนะครับ ตรวจกันเช็คทีละชิ้นจริงๆ แล้วก็ไล่ไปทีละคนนะครับ
Welcome Brazil fans in special Russian hats, in шапка-ушанка.
นี่ครับ volunteer นะครับอาสาสมัครของเขาเนี่ยก็น่ารักมากนะครับ คอยโบกมือทักทายนะครับ เล่นกับแฟนกีฬาที่เข้ามาดูนะครับ มีแฟนคอสตาริกาอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปถามกันนะครับ Hello, we are media from Thailand.
Uh-huh.
Yeah, can you say hello to Thai people?
Yeah, sure.
<laughs>
Hello, Thai.
All right. Can I ask you about this game? Yeah. What do you think about this game?
Yeah. Well, we're happy to be here. I hope so Costa Rica win today because we need it. I'm happy and we have a good team in Costa Rica.
Alright. โอ้โหเขา happy มากนะครับที่ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็หวังที่จะชนะบราซิล <laughs> Yeah. And how many match for this tournament you
Oh, actually, we're gonna be with the three games for the first round right here. We was in Samara with Serbia, now in Brazil, and the next week we are gonna be with the Switzerland.
Alright. Oh, too much. Lucky for you.
Yeah, yeah.
Okay, all the best.
Thank you.
And what score tonight? What score today?
We will win 2-0.
2-0.
Yes.
<laughs> And what about you?
2-0.
All right. Okay. Thank you.
Thank you.
Have a good time.
Bye.
ไม่รู้ ไม่รู้ วางสูงไปหรือเปล่านะครับ ก็บอกว่าสกอร์2-0นะครับทั้งคุณแม่คุณลูกเลย แล้วก็แกล้งถามไปว่าเอ๊ะเขามาดูเกมเนี่ยกี่นัดนะครับ ก็บอกว่าดูทั้ง 3 เกมของคอสตาริกาเลยก็ตามทีมนะครับอ๋อสาว พูดถึงมาบรรยากาศที่เนี่ยนะครับจะมองหาสีสันของแฟนบอลเนี่ย บางคนเนี่ยก็มากระแซะผมนะครับ บอกว่าแหมอาสาสมัครของที่เนี่ยสาวๆนักศึกษาเนี่ยน่ารักกันมากเลยนะครับมาดูบรรยากาศต่อไปนะครับ มาดูทางนี้ บราซิลนี่ มีความกังวลนะครับก่อนเกมก็ว่าเนย์มาร์นั้นเจ็บในช่วงการฝึกซ้อมแต่ว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าจะลงสนามในเกมวันนี้นะครับ ส่วนที่ บาดเจ็บลงไม่ได้แน่ๆเนี่ยเป็นแบ็คขวาของแมนซิตี้ก็คือดานิโลนะครับ ก็เห็นเจ้า แบ็คขวา ของโครินเธียนลงมาเล่นแทนนะครับ แบ็คขวาโครินเธียนก็คือฟากเนอร์ Hello. Yeah, we are media from Thailand. Can I interview you? So
Sorry, I don't speak English.
just score. Just score. What you think? What score tonight? This afternoon.
Hi,
Hi.
just I'm speaking English.
Yeah. Please say hello to Thai football fan.
Hello, Thailand.
Have you been to Thailand before?
Last winter.
Oh yeah. Where have you been?
Yeah. And
Phuket.
Phuket. Phuket.
Yeah, Phuket.
Yeah.
And what else? Bangkok?
No, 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 just Phuket. Just chill and relax.
Just Phuket. Yeah. What about Thai food? You like it? Seafood? What? Yeah. You talk to Thai food fan. <laughs>
Seafood too hard for me.
All right.
Exactly, just for me.
All right. Yeah.
So, what do you think about Russian food?
<laughs> I don't like it. I don't like it. Yeah, I like Thai food. Yeah.
Okay,
Yeah. So let's talk about Brazil.
okay.
Yeah. What do you think about first game?
So the last game was not Brazil was not very strong. I think they should win the cup, but they don't understand that they need to hard work for every game,
Yeah.
every game. But the last game between Switzerland and Brazil was first half was very interesting and the second not.